ปีนี้ครับหรอ
ฉันจะเหลือที่คอยพูด
ไอ้บูนะเขาถ่ายรูปอยู่ อะไรเนี่ย
อะไรก็นึงฮะ Anak dah, anak dah. Anak dah. อะไรนะ
หมด
So beginning of part start slowly, but at the end, small position, small side game, two types of small side game, we demand intensity in short time.
ครับก็เราเพิ่งกลับมาจากวันหยุดครับก็ตอนเริ่มอะครับเราอาจจะเริ่มเบาๆมาได้แต่ว่าหลังจากที่เข้า position กับ small side ครับก็ต้องการความเข้มข้นด้วยแต่ว่าเป็นระยะเวลาสั้น
Okay, soft. So be careful slip.
ๆลงหน่อยก็อาจจะลื่นครับก็ระวังด้วย
Okay, and keep concentration.
ต่อไปครับหน้าขาหน่อยหน้าขาหน่อย
ไหนเบื่อมึงนั้นไม่โยง
โอเคครับต่อไปนะค่อยๆจ็อกกิ้งหมุนแขนนะถึงเสาถึงเสาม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 า ถึงแล้วจ็อกกิ้งกลับไปเลยถึงแล้วจ็อกกิ้งกลับไปเลยถึงแล้วจ็อกกิ้งกลับไปเลย
กะว่าตกจังแล้วเฮีย ได้ขึ้นใหม่เรียบร้อย
เสร็จแล้วจ็อกกิ้งกลับเลยต่อเนื่องมาต่อเนื่องมา จ็อกกิ้งกลับจ็อกกิ้งกลับ
บอล up
เยี่ยมเยี่ยมต่อเนื่องมาต่อเนื่องมา
ปั๊บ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 ถึงมาเย็นนั่นแหละแม็กไปฮับ
ตรงพี่เลย
โจไม่ต้องไกลไม่ต้องไกลอย่าดีดเยอะโจฮับไปเย็นมามาฮับไป
ตรงผมเลยลูกเนี่ย
เย้โอ้ยมามามาฮับ มาอย่าฮับเทิร์นฮับ โอ้
แม็กบอกใกล้ไปพี่
ฮับไป
แม็กบอกใกล้ไปพี่
ฮับไปไปฮับ อย่าโอเค
เดี๋ยวผมมีกระไข่พี่
ไม่เหนื่อยเลยครับ
ก็คือเมื่อกี้ ผมหายใจแบบเมื่อกี้หน่อย
ด้วยด้วยเป็นกองไหมพี่
ได้พี่ดู
บราซิเลียนนะ แต่กูทำไม นู่
สีดำชนะสีขาวแพ้
ทีม lose push up
สีขาวที่พื้น
เสมอ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเราใหญ่
หนึ่ง
ทีเดียว
สาม
ได้
สตาร์ทบอยหนึ่ง
มาตรงกลางมาตรงกลางมาตรงกลาง
ไม่ได้ไม่สมบูรณ์
Play in this zone.
แต่ว่าจริงๆแล้วเราขยับมาเล่นโซนนี้ได้
Yes. Example, come here.
สมมติฟูมา
Come here. You take this one.
ใครเอาตัวนี้
Yes. Or if point
ครับสมมติไอ้ปอนปล่อยปอนไม่มาเอาปอนขยับไปนุช
Just play him.
ครับก็เล่นมานี่เลย
Just play with him.
ครับเล่นมาที่ฟู
แม็กสตาร์ทเลยหนึ่งสอง
Yes. Play.
ครับก็เล่นมา ดูอะไรเนี่ย
บงไอ้สักบงไอ้สัก
ไปนู่นแคบจากมันนี่กว้าง
วินเนี่ย ปิดแล้วไปนู่นแล้วเยี่ยมสีเดิมทีมเดิม
มันขึ้นหลัด
หุ่นเหรอ
เทพเนาะ
ได้มามามา 2-1 2-1
สองเดียวบ้าง
บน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 ได้7 7 3 2
เพ่เพ่เพ่
เดิน
3 2มา
finish 2 1 1
เพ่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  ไปเล่น
ไปด้านในไป ชิดเดี๋ยวขึ้น ต้น ต้นชิดมือ
ได้หรอ
3 2 3 2ออกแล้วครับ
เดี๋ยวไม่ได้ลิ้น
เพ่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 
แดงน้ำลาย
ปิด วันเดียว
เฮ้ยเบาได้เบาได้
ลงมาลงมาลงมา มาซ้ายเลย ปิดด้านในปิดด้านใน คนเดียวคนเดียวครับตัวครับเต้ย วัน
ทุกแม่น ได้ไม่แพ้ ได้ป่ะ
ไม่เหลือ โอ้โห แม่ไม้มวยไทย เพื่อนกันเยอะเลย ของจริง ก่อบอลเวอร์จะซ้อมมวย โอ้อวดก้าวเอวพี่ เที่ยวเอวเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฟียวถึงเฟียวเฟียวถึง เชิดเชิดเชิด อย่าบัง
เจ็บไปถึง